สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันนี้วันหยุด มา หาตกปลามาเนี่ย แม่น้ำชีครับมื้อนี้อยู่แม่น้ำชี โอ้มื้อนี้ แดดดีครับมื้อนี้ แดดออกดีขนาดเลย โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ไปหากินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้มากินข้าวปลามื้อนี้
อยู่ในป่า
อืมกินข้าวปลา ได้มา ตำสมพร้อมเลยนี่ นี่บักฮุง ได้บักฮุงได้ครกได้สากมาตำพร้อมมื้อนี้โอ้ย
ทำกินเที่ยง
สุดยอดเลย
สวัสดีจ้า มามากินข้าวเช้า
มานี่กินข้าวเช้าข้าวเหนียวนำกันเนื้อทอดบ่นั่น
แม่นเนื้อทอด
สวัสดีครับ
<laughs> มากินข้าวโก้นั่งลง มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมา พร้อมมาหากินข้าวปลาพร้อมมาตกปลาพร้อมครับ เมื่อกี้นี่ ได้ไปสองแต้มมาได้เมื่อกี้นี่นอกโกเนาะ
ไหนไปสอง
เออจังแห้งขั้นเดียวขั้นเดียวได้สองโตเลย
คันเดียวกันเลย
สุดยอดแห้ง
กินพร้อมกันเลย กินพร้อมกันเลยสองตัว
เอามามา กินเขา
เอากินกิน ลุยลุย
ปั้นเขาปั้นเขาเฮา นี่ เขากำเขากำ ปั้นเขาก็เนื้อทอดครับ
เนี่ย ปั่นเขากันเนี่ยตอน
ก็เนี่ย
เนี่ยชาตินี่เนี่ยชาติ
อืม
เนื้อทอดของคุณแม่ยังบ่เหมือดดอก
อืม
จำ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  อืม แซ่บ ปลากระป๋องสุดยอดแล้ว
อืม
กินแบบง่ายๆนั่นปะ จวด
เราจะมาปิ้งปลากินครับ เออ
ตำหุ่ง
ตำหุ่ง มันจะพอได้ปิ้งเที่ยงมาเนาะ
เดี๋ยวปิ้ง มาหาปลาก็ต้องได้กินก็ นะ
หาป้าก็ต้องได้ป้า
อืม
แม่น
หาปลากินหมูบ่แม่นนะเนาะ
แม่นหาปลากินหมูกับบ่แม่นนะหรือสิหาปลากินหมา ลิลลี่มันหยานเลย
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เห็นมี หน้าหน้ามากบ่ล่ะมื้อนี้
เอามามา
ตาฝ่าวมากจนว่า
ประสาทเหยียบมิดไม่ว่างสอง
อืม ย่านมาท่านหมายเพิ่นว่า มาฮอดบ่มีไผจักคน
เขายังไม่ทันตื่น
ป้าเขาโคงแต่เทื่อ
ตอนนี้เวลา แปดโมง
มึงสองนี่เขาโคงแต่แต่เทื่อกูจะตกจากมึงนั่งละตกจากทั้งเนาะ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดนำกันต่อเฮา มื้อนี้สิมีแต้มบ่มื้อนี้ พอได้แล้วแรงบ่เนาะหรือว่าจะพอได้ปิ้งกินเที่ยงบ่เนาะไปติดตามครับผมนั่น
เอาละเอาละ
มีอาการมีอาการ ไหนอ่ะ
ตอนเราฮะ
อยู่บ่อยู่บ่เบิ่งดูก่อน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่บ่ ไหน สายย้อนบ่ เอาสับเลย
อยู่ว่าหน้าคนนี้คือเบ้าเลย
แน่ รุ่นรุ่นรุ่นอยู่บ่ คือเบาแท้
เบ้า ไม่อยู่
อยู่อยู่มั้ง
ไม่อยู่อยู่ตีอะ
เอ้ย
นอนต่อเลยบ่
เม็ดโฟมยังบ่น่ะ
ฮะ
เม็ดโฟม
เงินต่อเลย
เอาบ่อยู่ซ้ำ มาลุ้นกันไหมครับ โดนแล้วโดนแล้ว
ตัวใหญ่บ่
เอาทีนี้มาโก้
แนวตักแนวตัก
เอาละครับ มานี่
โดนแล้วโดนแล้วอะไรไม่รู้
แต่ตัวใหญ่เป็นบ่นี่
เบิ้งเบิ้งปลาอะไร
อุ้ย
โอ้ ตักเร็วๆค่อยๆค่อยๆระวังระวัง
พี่น้อง ตัวใหญ่ไง
จุ่มจุ่มลงจุ่มลงจุ่มลงซื้อเอาข้างไว้ซื้อไหม ได้เฮ็ดเอง เอาเอาซ่อนเข้ามาซ่อนเข้ามาซ่อนเข้ามาอย่าจะทักมาเลยซ่อนเข้ามาทักขึ้นเออ
โอ้
เอาครับ
ขึ้นมา
เอาละ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดแล้ว
อื อ
ใส่ใส่
อุ้ย
ื ม
ของจริงของจริง
ของจริงครับ
อือหือ
มาแล้วบาดนี้ หลากขั้นลงเลยเบิ่ง ปลาตะโกก
อาด
ป้ายัง ป้ายังไงครับ
โอ้โห
อือ
ไอ้ครับป้ายัง
นะ
ป้ายัง
ปลาตะโกกตัวนี้
อาด
จักโลนี่หอดโลบ่
โลหนึ่งเบิ่งเบ็ดจ้ะ
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
เบิ่งตัวเบ็ด
ประมาณโลหนึ่งครับ
แนมบ่เห็นแล้ว
เบิ่งตัวเบ็ดน้อยๆเนาะ
เบ็ดเบ็ด
เออ
อาด
น้อยๆอยู่เฉย
เรื่องนะ อืม
โอ้โห
อื อเป็นได นี่ เบิ่งนี่ อือหือ แจ๋วไปรุ่นกันต่อ ไปเบิ่งเซียนโก้เบิ่ง เซียนโก้หนีมาอยู่ทางนี้ เป็นจังได อ้าวก็ยังยืนเขาลอยเป็นจังไดเซียนโก้ ฮะ
ยังทันได้อยู่ครับ
โอ้เงียบเลย
เงียบเลยทางนี้
เออกระจอกแท้ เออจาโก้กระจอกแห้งว่ะ
ยังทันได้เลยยังทันสู้เลย
ตีเบ็ดมาหาแมงบ่ทางนี้
อ้าว
นี่มันก็พันของอ้ายตีเนาะ
บอล
เอ้ยยะ เบิ่ง ตีไปทางพี่ดิ เกาะของอ้ายดิ ของ
ตัวนี้มันดึกๆอยู่หันเลยยืนเบิ่ง
คันใดดึกๆ ใส่คันใด
ขั้น ขั้นใหญ่ขั้นกลาง
เนี่ย สายมันบ่ทันย่อนเลยล่ะมันตอดซื่อมั้ง
มันดึกดึก
อ่า
ดึกดึกดึกอยู่สองสามเทื่อก็เลยยืนขึ้นอยู่
บรรยากาศดีแห้งเนาะโก้เนาะมื้อนี้
บรรยากาศดีแห้งครับ
มันล่มเนาะมื้อนี้เนาะ
ลม
แดดอยู่แต่ว่ามันล่ม
นี่ เย็นสบายเลย
เออ
บรรยากาศน้ำซี่ กะสิ
ดีสุด
กะสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องบรรยากาศ
ๆนี่ เออ จังแห้ง
จัง
บ่ได้ช็อตเด็ดให้โก้เอาปลาขึ้นมาเลยว่ะ
ยังมายึกยังมายึก
ยังบ่ยึกยังบ่ยึก ล่อไปก่อนว่าซั่นว่า ฟังทั้งพุ่นก็ เข่าอยู่หัก สองนิ้วสามนิ้ว เป็นปลากระมังหน่อยโอ้ ก็ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึงนั่นละ เป็นปลาตะโกกน่ะ
ใส่โล่เนาะ
ใส่โล่ตัวนั้น แจ๋วเลย ตอนนี้แม่นใกล้สิเที่ยงแล้วบ่ตอนนี้
เที่ยงแล้ว
จังน้อยไปหาตำบักหุ่งกิน ตำบักหุ่งกิน อยู่ข้างชี่นี่แหละ เออ ลมลื่นดี โอ้ผู้ใดมานอนมาแปลนเบิดมา ไม่เหลื่อมเบิดเลยวะ ของผมอยู่ฝั่งทางนี้ ตอนนี้ก็เงียบไปละ นี่ปลาพักเที่ยงวะ เนาะ สงสัยปลาพักเที่ยงวะเงียบเลย ใกล้จะเที่ยงวะนี่บ่ตอดบ่แตดเลย ยังไม่มีอาการเลย เงียบเงียบเงียบ เงียบไปโดนเติบแล้ว เงียบไปเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งผลงานกัน ผลงานครึ่งวันเราสิดูขอดูผลงานครึ่งวันเราหน่อย อืม เออ ใส่ไงใส่ไงเลย นี่ ถือว่าพ่อได้แต้มอยู่ครับผม ได้ ตะโกกมาตัวหนึ่งที่เหลือเป็นปลาตะเพียนแล้วก็ปลากระมัง ผลงานเครื่องมือเขาแจ๋วอยู่ พอได้แล้วแรงอยู่ดอก ไป เอาละคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายบาย ลาไปกับบรรยากาศ ปลาพยูน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs> นอนเอาบรรยากาศเย็นๆ